สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิว สิ่งที่ได้มาจาก Tescolotus นะคะ วันนี้คือตื่นสายเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ พอไปส่งเด็กนักเรียนเสร็จก็ส่งลูกสาวกลับมาก็มานอนพักนะคะ มันก็ยังสลึมสลือปวดหัวนะคะ แล้วก็ ทำอะไรดีวะ ก็ จะไปหาซื้อกับข้าวเนาะ ซื้อกาแฟ ซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยมาตุนไว้ พอดีไปที่เดอะมอลล์แล้วมันหาที่จอดรถยากเนาะ แล้วก็ไปที่ Tescolotus นะคะ ได้ผักมา ได้ขนมมานะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้แถมมาก็คือเครื่องสำอางของ Maybelline โอ้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยค่ะ กล่องเริ่มเลย นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ เอ้ยไม่ใช่ 4,000 1,200 บาทนะ 1,200 บาท ก็เป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าเครื่องสำอางที่ใช้มันก็จะต้องมีแบบคุณภาพนะคะ ตามที่เราไปศึกษามาเนาะ เครื่องสำอางที่มีคุณภาพอ่ะ มันจะต้องมี การยอมรับนะคะ มีมาตรฐาน GMP นะคะ แล้วก็มันจะต้องมี อะไรที่เขายอมรับได้ นะคะ การันตีคุณภาพ แต่ส่วนอย.ที่เมืองไทยก็คือการอนุญาตการขาย ก็คือต้องผ่านการอนุญาตการขาย อันนี้เขาเรียกว่าอย.นะคะ แต่ว่าถ้าจริงๆก็คือมาตรฐานเนี่ย ก็คือมันจะต้องมาจากที่โรงงานนะคะ ซึ่งเขาจะมี การ วิธีการที่ตรวจวัดมาตรฐานนะคะ แต่ส่วนใหญ่เครื่องสำอางที่ไทยกับต่างประเทศนี่คุณภาพมันก็จะต่างกันนะคะ อันนี้ไม่ขอกล่าวนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้มาก็คือ ตัวนี้นะคะ แกะยากมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวขอตัดนิดนึง นะคะ ก็คือไปซื้อแล้วก็ไปซื้อ คือชอบเครื่องสำอางที่ดูแลผิวแล้วก็การแต่งหน้าที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะคะ การแต่งหน้าที่ดูแล้วมันแต่งได้ทุกวันแล้วก็มันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ คือการใช้เครื่องสำอางเนี่ย มันอาจจะต้องลองผิดลองถูก แต่ว่าการที่ได้ลองผิดลองถูกมันก็จะทำให้เรารู้ว่าใบหน้าเราเนี่ยผิวเรามันเหมาะกับเครื่องสำอางชนิดไหนนะคะ มาดูกัน อาจจะแบบฉีกยับยุยี่ ยุย <laughs> ใครๆที่ลองเครื่องสำอางก็ ระมัดระวังการแพ้ด้วยนะคะ เพราะว่าการแพ้นี่เราก็จะเทสได้นะคะ การแพ้ก็จะเทสได้ก็คือถ้าเป็นครีมหรืออะไรก็ตามก็เอามาเทสที่ผิวหนังนะคะ ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ ถ้ามีผื่นหรืออะไรขึ้นโอเค จบไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ว่าเราก็ไปเทสในร้านก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องดูส่วนผสมก่อนยากนะ ก็คือซื้อมา1,000กว่าบาทนี่ก็เกือบ1,200นะไม่ถึง1,200ก็ได้ของแถมเป็นแก้วน้ำอย่างนี้ได้สัก2ใบ นะคะ ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นมีส่วนลดนะคะเราก็เลยแบบเตะตานะคะ เข้าไปหาดูซิพอดีเรากำลังหารองพื้นนะคะที่ถูกใจอยู่ มีการปกปิดนะคะที่ดี เพราะว่าเรามีอายุเยอะแล้วมันก็จะมีพวกรอยดำรอยฝ้านิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็อยากได้รองพื้นที่มันปกปิดแล้วก็สีมันสม่ำเสมอนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เป็น ตัวที่เลือกมานะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะ เป็นลิปสติกของ Maybelline นะคะของ Maybelline เนาะตัวนี้ นะคะ แล้วก็จะได้แถมมา2ชิ้นนะคะ ได้แถมมา2ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ สีแบบนี้ นะคะ เป็นคนชอบใช้ลิปสติกสีนูดนะคะ แล้วก็ matte ออกนูดนูดนะคะ อุ้ย โทรศัพท์หล่น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลิปสีนูด อันนี้ยังไม่แกะนะคะ ดูที่สีก็ได้ สีทาออกมาแล้วสวย ถ้าใครแบบ ชอบสีธรรมชาติ ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ สีนี้ใช้ได้เลย เพราะว่าสีนูดแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้การผสมสีลิปสติกของเรานะคะ ถ้าเราซื้อสีจัดๆมาเนี่ย เราเอาสีนูดไปผสมเนี่ย มันจะทำให้สีลิปสติกเนี่ยจางลงนะคะ แล้วก็ เป็นสีที่สุภาพขึ้น อย่างเช่นสีแดง สีส้มหรืออะไรก็ตาม เราเอาสีนูดไปผสมนะคะ มันก็จะได้ สีที่สุภาพขึ้น สีที่อ่อนขึ้นนะคะ แล้วก็ palette ตัวนี้ก็จะเป็นรอให้ลดราคามานานแล้วนะคะ จาก 599 นะคะ ก็ตอนนี้เหลือ 499 นะคะ ก็ราคาใช้ได้ตามคุณภาพนะคะ ตัวนี้ชอบเพราะว่า ลักษณะ palette ของเขาเนี่ย สีเขาจะเหมือนของ Naked นะคะ ก็คือ สีจะออกธรรมชาตินะคะ สีออกธรรมชาติแล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ ซึ่งจะมีสีชมพู สีขาว มีไฮไลท์ด้วย สีน้ำตาลแล้วก็โทนนี้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ปกติเราใช้ก็จะใช้ของ ขออภัย จะใช้ของ Wet n Wild นะ เป็น palette ที่ติดทนนานแล้วก็สีสวยสีชัดแน่นมากนะคะ ที่เมืองไทยนี่แบบ หาคุณภาพของเครื่องสำอางนี่ก็หาง่ายอยู่นะ แต่ว่าต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ที่ใช้ได้ใช้ได้ก็ที่เราใช้ปัจจุบันก็จะมีของเคสนะคะ เป็นรองพื้นเป็น Eye shadow วันนี้ก็ใช้เคสเหมือนกันที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็น BB นะคะ แล้วก็ Eye shadow นะคะ เป็นสีน้ำตาลออก เลื่อมๆทองๆนิดนึงอะไรเงี้ย ทาตอน กลางวันได้ไม่น่าเกลียดนะคะ ตัวนี้ก็จะทดลองใช้ดูเนาะ แล้วก็จะเป็นรองพื้นตัวนี้นะคะของ Maybelline เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็น Satin Skin นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้เลือกมาเข้ากับ จะ test กับท้องแขนนะคะ ว่าสีมันเข้ากันหรือเปล่ากับสีผิวของเราสีหน้าของเราเมื่อ แต่งหน้าออกมาแล้วให้มันดูแบบว่าให้มัน ดูสว่างดูออร่าหน่อย ไม่แบบว่าทาแล้วชีวิตดับศูนย์อะไรประมาณนั้น หาออร่าไม่เจอ <laughs> ประมาณ มันก็จะไม่ดีนะคะ ก็จะเลือกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลิปก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวยืนไว้เลยนะคะ ไว้ผสมสีกับทุกสีนะคะ คือเครื่องสำอางมีเยอะแต่ว่าเลือกใช้ <laughs> โอเค วันนี้เรื่องเครื่องสำอางก็ เอามาพูดคุยกันนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้แบบว่าเรา เลือกเครื่องสำอางให้ได้เหมาะกับตัวเองนะคะ คือส่วนตัวเราเองเนี่ย คือเวลาเลือกเครื่องสำอางจะเป็นคนเทสก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยมาเลือกซื้อทีหลังนะคะ ว่าอย่างแต่งหน้าอย่างเงี้ย เราก็เลือกเทสสีก่อนนะคะ อาจจะเป็นแบบ ซื้อแบบทีละนิดชิ้นเล็กๆก่อนอะไรเงี้ย ชิ้นเล็กๆ โอ้สีนี้ใช้โอเคนะ สีนี้ใช้โอเคนะ สีนี้ไม่โอเคนะเนี่ย ก็จะเลือกก่อน หลังจากนั้นก็จะตูมแบบนี้ค่ะ ตูมแบบนี้เลย ได้สีที่ต้องการแล้วก็ ประมาณนี้แล้ว ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่ายังไม่แพงเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแพงหรือเปล่าเนาะ ก็ถือว่าราคาใช้ได้ ราคาที่มันลดราคาลงนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการซื้อก็คือจะเลือกซื้อที่ Boots Watsons นะคะ ตามเคาน์เตอร์ drugstore อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะโอเค ก็จะเป็นแบบคุณภาพก็ประมาณใช้ได้ ถึงกับว่านิดนึงถึง middle ประมาณกลางๆนะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือเคาน์เตอร์เลยนะคะ ก็จะใช้ดี โอเค วันนี้เท่านี้ก่อน แล้วก็ค่อยมารีวิวกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมวันนี้ ขอบคุณสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็สมาชิกเก่าที่ ยังอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดมานะคะ หวังว่าจะชวนกันมา subscribe นะคะ ฟังความรู้ดีๆ มาแชร์ประสบการณ์กัน มาคุยกันนะคะ พี่เป็นคนไม่ถือตัวนะ ไม่ถือตัวถามได้นะคะ เกี่ยวกับพวก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พวกเครื่องสำอาง พวกยานะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะ พูดคุยกันเป็นเพื่อนกัน ยินดีนะคะ ที่ได้รู้จักทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ